ทำไมเราถึงโกรธตัวเองเก่งกว่าที่โกรธคนอื่น บางทีเราไม่ได้ใจร้ายกับใคร นอกจากตัวเอง เคยไหมที่เราทำอะไรผิดพลาดนิดเดียว แต่กลับคิดวนอยู่นานหลายวัน ในขณะที่เวลาเพื่อนพลาด เรากลับปลอบเขาได้ง่าย ๆ ว่า ไม่เป็นไรหรอก เรามีความอ่อนโยนให้คนอื่นมากมาย แต่กลับเก็บความโหดร้ายไว้ให้ตัวเองเสมอ บางทีเราไม่ได้เป็นคนที่ใจร้ายกับคนอื่น เราแค่เป็นคนที่โกรธตัวเองเก่งกว่าที่ควรจะเป็นก็เท่านั้นเอง งั้นทำไมเราถึงโกรธตัวเองง่ายจัง มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราเป็นแบบนี้นะ 1. เราโตมากับมาตรฐานสูงเกินไป งานวิจัยของดรพอล เฮลวิตและดรกอร์ดอน เฟลตเกี่ยวกับ perfectionism พบว่า คนที่เติบโตมากับการถูกคาดหวังสูง มักพัฒนาเสียงวิจารณ์ตัวเอง เพื่อควบคุมให้ตัวเองไม่พลาด เพราะเชื่อว่าความผิดพลาดเท่ากับการถูกลดคุณค่า 2. เราเรียนรู้ว่า โกรธตัวเองปลอดภัยกว่าโกรธคนอื่น ในบางครอบครัว การแสดงความโกรธต่อคนอื่นอาจนำไปสู่การถูกลงโทษ สมองเราจึงเรียนรู้ว่า ถ้าจะโกรธก็โกรธตัวเองแทนดีกว่า เพราะมันไม่เสี่ยงเสียความสัมพันธ์ 3. เรารู้สึกว่าการโทษตัวเองเท่ากับการรับผิดชอบ บางคนเชื่อว่าการโทษตัวเองเป็นวิธีแสดงความสำนึก แต่ในความจริงมันคือการตอกย้ำบาดแผลมากกว่าจะเยียวยาอะไรได้ แล้วผลของการโกรธตัวเองบ่อยๆ เป็นยังไงนะ งานวิจัยจาก Journal of Behavior Therapy and Experimental Psychiatry พบว่า การวิจารณ์ตัวเองซ้ำๆหรือ selfcriticism เชื่อมโยงกับภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และ self-esteem ต่ำ นอกจากนั้นมันยังทำให้เราหลีกเลี่ยงโอกาสใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะพลาดอีก และพอเราเลี่ยงมากขึ้น เราก็ยิ่งเชื่อว่าตัวเองไม่เก่งพอ นี่คือวงจรที่เราติดอยู่โดยไม่รู้ตัว Case Study ที่ก้องเป็นศัตรูกับตัวเอง ก้องอายุ 30 ปี เป็นครูสอนดนตรี วันหนึ่งเขาเล่นผิดโน้ตต่อหน้านักเรียนหลายคน ไม่มีใครตำหนิเขาเลย นักเรียนบางคนยังบอกว่าไม่เป็นไรครู แต่ก้องกลับนั่งคิดอยู่ทั้งคืนว่า ฉันทำให้นักเรียนผิดหวัง เขาโกรธตัวเอง จนเริ่มไม่อยากรับงานแสดงดนตรีอีก ทั้งที่ในความจริง ทุกคนลืมเหตุการณ์นั้นไปแล้ว ก้องเล่าว่าเขาโตมากับพ่อที่เข้มงวดมาก พลาดนิดเดียวก็ถูกตำหนิแรงทำให้ทุกครั้งที่ทำผิด เขาเผลอตำหนิตัวเองก่อนคนอื่นจะทำ แล้วเราจะรับมือกับความโกรธตัวเองยังไงดี แยกความผิดพลาดออกจากคุณค่าในตัวเรา เราพลาด เท่ากับเราพลาดในเหตุการณ์นั้น แต่เราไม่ได้พลาดในฐานะมนุษย์ 2. เปลี่ยนภาษาที่คุยกับตัวเอง ลองถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนทำเรื่องนี้ เราจะพูดกับเขาว่ายังไง แล้วเอาคำนั้นมาพูดกับตัวเองบ้าง 3. ฝึก selfcompassion ตามงานวิจัยของดรคริสตินเนฟ ประกอบด้วย 3 อย่าง Kindness อ่อนโยนกับตัวเองเหมือนเพื่อน Common Humanity จำไว้ว่าทุกคนก็พลาดได้ Mindfulness รับรู้ความรู้สึกโกรธตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้มันกลืนเราไป 4. ลองบันทึกสิ่งที่เราทำได้ดีทุกวัน เพื่อให้สมองเห็นหลักฐานว่าเราไม่ได้มีแต่ข้อผิดพลาด แต่เราก็มีด้านที่ทำได้ดีเช่นกัน การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การปล่อยผ่าน การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าเราไม่สนใจความผิดพลาด แต่มันแปลว่าเราเลือกเรียนรู้จากมัน โดยไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำ ดรเฟเดริก ลัสคิน จาก Stanford University พูดไว้ว่า การให้อภัยตัวเองคือการปลดตัวเองจากการเป็นนักโทษของอดีต เราทุกคนต่างเคยเป็นนักวิจารณ์ตัวเองที่โหดร้าย แต่การใช้ความโกรธตัวเองเป็นเชื้อเพลิง มันทำให้เราหมดแรงเร็วกว่าที่คิด บางทีสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การโทษตัวเองให้พอ แต่คือการโอบตัวเองไว้แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เราเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองใหม่อีกครั้ง แล้วเราล่ะ พร้อมจะพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนในครั้งหน้าที่พลาดหรือยัง